สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผมใน รายการ Android Gamer Thailand นะครับผม โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรม Save Battery นะครับ ดี ยู Doctor Battery นะหาโหลดได้ใน Play Store เลย ฟรีนะครับผมไม่เสียตังค์เข้าไปที่แอปเลย พิมพ์ไปว่า ดี ยู ดี ยู Battery Saver เนี่ยตัวสีน้ำเงิน มีสองตัวนะครับ อันนี้ ผมไม่ได้ใช้นะครับผม ผมใช้แต่อันนี้กดเปิดไปเลย จะใช้บอกวิธีใช้สำหรับคนไทยนะครับฝรั่งช่างมัน เราไม่รู้นะครับ เริ่มเลย เพิ่มประสิทธิภาพนะครับ มีทั้งการเพิ่มประสิทธิภาพคือ เพิ่มประสิทธิภาพในการชาร์จแบตโทรศัพท์นะครับ หรือแล้วก็กำลังสแกนนะครับ พวกสแกนแอปอะไรต่างๆ ว่ามีไวรัสหรือเปล่า ส่วนโหมดประหยัดก็คือ นานนะ นานความสว่างจอภาพ สิบเปอร์เซ็นต์ การหมดเวลาของจอภาพ สามสิบ นาที สั่นปิด Wi-Fi เปิด บลูทูธปิด ข้อมูลมือถือปิด ซิงค์ปิด การตอบสนองแบบ เอฟ สิบหก ปิด ส่วนความสว่างจอภาพอัตโนมัตินะครับ อ่า Sleep ก็ on เครือข่าย นานก็คือแล้วมันจะประหยัดแบตนานได้ที่สุด Wi-Fi ก็จะหายไปเลยนะครับ โอเค เราเปิดแป๊บนึง เปิดเลย ตรวจสอบ เชื่อมต่อแล้ว เครื่องมือ เครื่องมือพวกนี้ก็จะเป็นอะไรนะ เครื่องมือ พวกโปรครับ เครื่องมือโปรครับ อันนี้เสียตังค์นะครับ อย่าไปยุ่งมันเลย ส่วนชาร์จ จอภาพ เราสามารถเปลี่ยนจอภาพได้ จอภาพ โอเค เราก็สามารถเลือกจอภาพได้ตามสบายใจฉัน อ่า ฟรีนะครับผม เราสักครู่ตั้งค่าเสร็จสมบูรณ์นี่ ส่วนการล็อก ล็อก ล็อกแอปก็คือ แบบไม่ให้คนอื่นมายุ่งกับแอปเราได้ นี่ ใส่ตัว G ไปเลย มันก็จะขึ้นมาให้เลือกว่าเราจะล็อกอะไรบ้าง อ่ะ YouTube โอเค เสร็จแล้วเราก็เข้า YouTube ดู มันก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ โอเค ก็ อย่างที่บอกนะครับผม อืม กำลังโหลดข้อมูลเชิงสถิติ นี่ถ้าหยุดการทำงานก็คือหยุดของการทำงานแอปพลิเคชันเลยนะครับผม ดี ยู Coffee เออ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบรายการเราก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ จุ๊บๆ